สวัสดีครับผมตั้มสวนใกล้บ้านทุเรียนเชียงรายครับเป็นชาวสวนทุเรียนที่อยู่เหนือสุดของประเทศไทยครับ ก็คืออำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนั่นเองครับ ตอนนี้กำลังจะพาทุกท่าน ไปดูสวนที่อยู่ใต้สุดของประเทศไทยเป็นสวนทุเรียนที่อยู่ที่อำเภอเบตง จังหวัดยะลาครับ วันนี้นะครับทุเรียนพาผมมาจากบ้านมาไกลมากครับ จากอำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงรายครับวันนี้ผมมาถึงที่ใต้สุดประเทศไทยที่อำเภอเบตงครับ เมื่อก่อนนะครับผมเคยมาเบตงเมื่อ ห้าหก ปีที่แล้ว ตอนนั้นยังไม่มีคำว่าทุเรียนอยู่ในหัวเลยจริงๆครับ แค่ชอบเมืองนี้เท่านั้นเลยจริงๆจนวันนี้ได้กลับมายืนที่เดิมอีกครั้งครับ โอ้โหอากาศตอนเช้า เสียงผู้คน ร้านอาหารที่กำลังเริ่มเปิดครับ ยังเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลย เหมือนถูกสตาร์เวลาไว้จริงๆ ผู้คนยังสัญจรผ่านอุโมงค์เมตงมงคลฤทธิ์ รูปพี่ตูนก็ยังอยู่นะครับสมัยเก้าคนละเก้า กิจของสงฆ์ก็ยังมีวัดปฏิบัติ พี่น้องมุสลิมก็ผ่านไปผ่านมานะครับหลังจากกลับจากละหมาด ที่นี่เป็นสังคมพหุวัฒนธรรม อย่างแท้จริง อาหารที่นี่ที่ดังๆเลยก็ไก่เบตงครับแล้วก็ติ่มซำ เรากำลังแทรกตัวเข้าไปร้านติ่มซำเจ้าเดิมครับไทซีฮี บนโต๊ะตัวเดิมครับที่เคยมานั่งเมื่อ ห้าหก ปีที่แล้วเติมพลังก่อนลุยครับผม จากนั้นเจเจก็พาเรา ขึ้นรถกระบะครับ <laughs> โฟร์วิว โห ใช้เวลาเดินทางประมาณสามสิบนาทีทางระหว่างทางนั้นก็คดเคี้ยวไปคดเคี้ยวมาขึ้นเขาลงเนินไปเรื่อยๆระหว่างทางก็จะมีต้นทุเรียนสูงมากครับ ขึ้นแบบต้นแบบหกเมตร เจ็ดเมตรสิบเมตรทางแยกเข้าสวนเจเจเขาก็จะแบบเป็นทางลูกรัง โอ้โหเรากระเด้งกระดอน <laughs> กันอยู่ประมาณ สามสิบสี่สิบ นาทีกว่าจะถึงมองเห็นสวนทุเรียนครั้งแรกโห เป็นต้นแบบสูงมากต้นใหญ่มากอายุสิบห้าปี แล้วแบบต้น เขียว คุมไปด้วยมอสไปด้วยไลเคน พอมาถึงก็มาเจอกับแบมังหัวหน้าคนงาน กำลังพาลูกน้อง ก็ถือไม้ ยาวๆโคราชนะครับก็ ก็ถามว่าเออเนี่ยเอาเอาไปทำอะไร ก็ไม่เคยเห็นนะเนาะ เขาบอกว่าเอาไว้ใส่มีดตัดทุเรียนเผื่อเป็นในกิ่งที่แบบเออมันเล็กๆแล้วแบบมันไกลเกินเอื้อมอย่างเงี้ยก็จะใช้อันเนี้ยเกี่ยว แล้วเขาก็ พาไปดูว่าเนี่ยเวลาตอนตัดอะ ก็จะมีคนปีนขึ้นไปก็คนรับก็สูงมากเขาก็โยนกันขึ้นมาแต่ผมก็ดูว่าเอ๊ะแล้วจะขนไปยังไงทางก็แคบ เขาก็ต้องมีรถมอไซค์แล้วก็มีพ่วงข้าง ก็ใส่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  แล้วก็ขับจากโคนต้น ปุ๊บไปถึงขนำแล้วก็ไปลงกอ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 งกันไว้แล้วก็เดี๋ยวค่อยคัด ขึ้นรถอีกทีหนึ่งก็เป็น วันวันหนึ่งก็น่าจะแบบเป็นหลายสิบหลายร้อยเที่ยวเหมือนกันนะเพราะมันสวนมันชันด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยครับก็ถือว่ามีการแบบ อะแดปใช้รถใช้อะไรเงี้ยให้มัน ตอบสนองกับพื้นที่ถ้าอย่างของสวนผมเนี้ยสวนผมก็ไม่ได้ชันมากเนาะ ก็ถือว่าเออนี่ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียนะไม่แน่ผมอาจจะเอามาใช้ในที่เชียงรายก็ได้ <laughs> ลองดู แล้วก็มาถึงคิวคุยกับเจเจ ก็ถามที่มาที่ไปนะครับจากการว่าเออยังไงถึงได้มาทำสวนตรงเนี้ย เจเจแกก็บอกว่าเนี่ย มัน มีวิกฤตอยู่สองอย่างก็คือว่าวิกฤตอย่างแรกก็คือ โควิด จำเป็นต้องออกจากงานแล้วก็กลับมาบ้าน มาดูสวนทุเรียนแทนคุณพ่อ แล้ว วิกฤตที่สองก็คือแปลงที่มาดูนั้นเป็นไฟท็อป <laughs> ทั้งแปลงเลยแกก็ชี้ให้ดูว่าเออเนี่ยต้นนั้นก็เป็นต้นนี้ก็เป็นกลับมาก็ต้องมานั่งถาก ทำสวนทำแผล อะไรกับน้องสาวสองคนเดินทั่วสวนเลยทำทุกอย่างเอง เพราะว่าพ่อยกให้แล้วก็ มีคำดูถูกจากเพื่อนบ้านจากใครหลายๆคนที่บอกว่าโอ้มันไม่เคยทำสวนหรอกจะทำเป็นไหมจะทำรอดไหมเนี่ยจะเอารอดไหมล่ะเป็นไฟท็อปทั้งแปลงอย่างเงี้ย เจเจเขาบอกเนี่ยด้วยความที่แบบมีคนดูถูกหรือว่าอะไรเงี้ยแกก็เลยบอกว่าฉันต้องสู้ฉันเลยต้องแบบ หาวิธีแก้ไขแล้วก็กู้แปลงกลับมาแกก็บอกว่าเนี่ยโชคดีที่ได้ไอตัวแบ็กเอิร์ธของดวงตะวันเพชรเนี่ยแหละครับ ที่ทำให้กู้กลับมาได้ แล้วมันก็โยงไปจนถึงเรื่องที่แกเปิดร้านด้วยฮะ ก็จากความไม่รู้นะครับ ก็ตะเวนเข้าสัมมนาหาความรู้จนได้เจอกับแบ็กเอิร์ธนะฮะก็เลยลองซื้อมาใช้พอใช้แล้วก็ได้ผลเป็นที่น่าพอใจตอนนี้ก็เริ่มหาของยากแล้วก็ไกลแล้วล่ะ ประจวบกับเงินทุนอ่ะ ของแกก็เริ่มร่อยหรอลงเรื่อยๆเรื่อยๆจนแบบบางทีไปซื้อยาซื้ออะไรก็ต้องขอลดจากร้านค้าที่เขาเคยซื้อนะ ขอลดแค่สิบบาทเขาก็ไม่ลดให้โอ้โห แล้วแบบ เนี่ย ก็เลยกลายเป็นแรงผลักดันให้สองพี่น้องนะครับเอองั้นเราเปิดร้านเองแม่งเลยดีไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ เลยขอเงินทุนจากพ่อสองแสนพร้อมคำสบประมาทอีกชุดใหญ่นะครับจากคนในวงการทุเรียน ว่าเออจะรอดไหมสวนก็จะน็อกอยู่แล้วร้านยาก็จะเปิดเออเป็นผู้หญิงอีกมันจะไหวหรอมันจะทนได้หรอจนวันนี้นะครับสองพี่น้องก็ทำให้คนในวงการทุเรียนเบตงนะครับเป็นที่ยอมรับแล้วนะครับว่าผู้หญิงก็ทำสวนทุเรียนได้ครับแบบหลายคนเริ่มกลับมาขอคำแนะนำที่ร้านว่าเฮ้ยทำยังไงล่ะ เฮ้ยมีวิธีกู้ต้นที่ป่วยยังไงดีเนี่ยแหละครับคนเราเก็บเอาคำดูถูกมาเป็นแรงขับเคลื่อนนะฮะแล้วก็ให้ผลของการกระทำตอบทุกคนที่ตั้งข้อสงสัยแทนเรา นี้ก็ได้เคล็ดลับนะครับการทำหมูสังคิงแล้วก็หมอนทองจากเจเจไปเยอะเหมือนกันนะครับ ก็ก็จะกลับไปปรับปรุงแล้วก็แก้ไข ในแปลงของเราเพื่อพัฒนา สวนทุเรียน นางนอนนะครับของเราที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายครับผม
ประโยคนึงที่เขาเคยพูดว่า เคยเข้าสวนแล้วยัง
เออ
เคยทำสวนแล้วยัง
เออ
แล้วถึงมาเปิดร้าน ทำได้แล้วยัง ถึงกล้าที่จะมาสอน ถึงกล้าที่จะมาพูด นั่นแหละ จุก
ศูนย์เก้า ศูนย์เก้าสองหกหกสามเก้าเจ็ดค่ะ หรือติดต่อทางเพจปรีชาการเกษตรอำเภอเบตงได้ค่ะ